ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้แอนอยากจะมาฝากเอ่อพูดถึงเรื่องการลบพลังงาน ล้างพูดใหม่ ล้างพลังงานลบ ลบออกจากร่างกาย ออกจากความคิด หรือออกจากการเป็นตัวตนของคนคิดลบๆนะคะทุกคน เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำยังไงไม่ยากเลย มีใครเป็นมั่งชอบแบบคิดลบๆ มีไหมคะ นั่นแหละ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ คือง่ายๆเลยของแอนเองนะ รู้ไหมแอนทำอะไร ประมาณนึงแอนก็ชอบเล่นอยู่กับสัตว์เลี้ยง เล่นอยู่กับลูกของแอน หรือว่าบางทีแอนก็ชอบคุยกับน้องปู น้องปลาดุกอะไรเหมือนที่แอนทำคลิปลงไปอะค่ะ บางคนอาจจะมองว่าติ๊งต้องหรือเปล่า เต็มเปล่า <laughs> ไม่ใช่ มันเป็นการล้างพลังงานลบๆในตัวของแอนออก เพราะทุกคนมันเกิดพลังงานลบๆเนี่ยเกิดจากตัวเอง ไม่ได้เกิดจากใครนะคะ เกิดจากความคิดของตัวเอง เกิดเกิดจากความรู้สึกของตัวเอง แล้วทีนี้การเอามันออกจากตัวเองได้ยังไง ก็เนี่ยค่ะที่บอก อาจจะมีการอยู่คนเดียวอ่าบางคนอาจจะชอบอยู่คนเดียวเงียบๆชอบนั่งสมาธิชอบปฏิบัติธรรมชอบอะไรหรือบางคนอาจจะอยู่กับธรรมชาติปลูกต้นไม้ชอบอะไรในเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรพวกนี้ค่ะ อาจจะปลูกพืชปลูกผักอะไรของเขาที่เขาชอบแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็อย่าลืมอะไรรู้ไหมยิ้มหัวเราะ ยิ้มหัวเราะนะคะเพื่อนๆมันจะล้างพลังงานลบออกไปทันทีเลยค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่เรายิ้มและหัวเราะคืออันนั้นคือเราอารมณ์ดีเราอารมณ์ดีปุ๊บเราจะรู้สึกว่าได้พลังงานบวกทันทีอัตโนมัติ นี่นะคะเพื่อนๆมันเป็นอย่างนี้ อ่ะทีนี้ อืม ก็ไม่มีแล้วแหละ ประมาณเนี้ย ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะเวลาที่มีพลังงานลบๆเข้ามา อย่างเช่น อาจจะไปอยู่ในสถานการณ์เคร่งเครียด หรืออาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับตัวของตัวเอง อาจจะเครียดทุกๆอย่างในปัญหา แล้วแต่จะเครียดเรื่องอะไรก็แต่ แล้วแต่นะคะ นั่นแหละค่ะ คือพลังงานลบๆ แต่ถ้าเราสามารถเคลียร์มันออกไปได้ เราก็จะอยู่กับพลังงานบวก แล้วเราก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ มีอารมณ์ดี แล้วก็มีสมาธิที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และเดินหน้าต่อไปอย่างมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย